นี้เลยครับ เฮ้ยนอนหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็สะดุ้งตื่นมาตอนกี่โมงครับสามทุ่ม เมื่อกี้นี้ก็ไม่หลับทั้งคืนเลย พวกนี้เลย alert อยู่นะฮะกาแฟอีกประมาณร้อยแก้ว แต่มันตื่นเต้นอ่ะมันมีความสุขเว้ยไอ้พัดไอ้รู้เรื่องไหมเนี่ย ต้องตื่นเต้น ต่อไปตัวสุดท้ายจะได้เลิก อ่าจริงๆออยเป็นสสนะคะออยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะคะ I love you นะคะ ออยเป็นคนพื้นที่ดีตัวดีค่ะบ้านสูงนะคะพรรคประชาชนเนอะเมื่อก่อนอยู่พรรคก้าวไกลเมื่อก่อนอยู่อนาคตใหม่นะคะเดี๋ยว I love you นะคะงัว รู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้พัดโอเค ไม่ไม่ตื่น เอาตัวซ้ายเว้ยเลิกเลิกเลิกอ่ะใครเดาตัว อา ได้เดี๋ยว เอารางวัลจากไอ้ปาล์มไปปาล์ม อยู่ไหนเงินนะ ไม่มีไหมรางวัลเดี๋ยวพี่ปาล์มไปงัวอ่า เดาถูกงัวงัว เอามาอาย่อมาจาก อะ Do you remember คุณแม่ไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่ อะ อะไรครับ Reliable ชุบไม่ถูกเก่งมากไม่ถูก ไอ้น้องนี่ตอบมาสี่ครั้งแล้วไม่เคยถูกเลิกตอบไปนะแล้วยังตอบอีกเลิกห้ามตอบ But you in my heart already เก่งมากครับ น้องบอกว่า reliable แปลว่าน่าเชื่อถือแต่ไม่ใช่ เรา run แปลว่าวิ่งถูกต้องนะครับแต่ก็ไม่ใช่แปลว่าวิ่งคือใครโทรมากูวิ่งไปก่อน แม่ไม่ธรรมดาเว้ยอ่ะอีกทีกัน
เอาเอ็ดเอาเอ็ดเอาเอ็ดผมมีครับ R R ใช่ไหม
อ่ะ
Run out of time
เออใช่ เดี๋ยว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  ถามพี่น้องก่อนว่าอยากฟังจบหรือเปล่ากูก็ไม่อยากฟังมึงโอเค โอเคสองนาทีจบสองสองสองนาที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 แล้วฟังสอบแบงค์ด้วยเฮ้ยแบงค์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แบงค์มาถ่ายรูปก่อน แบงค์ครับถ่ายแล้วกลับไปที่เดิมเปลี่ยนที่มั่งอยู่ฝั่งนี้อ่า พอมีแฟนกับฝั่งนี้เลยครับ เหลือนาทีครึ่งโอเคจบ อ่าเมื่อกี้นี้ reliable run run off time จริงๆแล้ว R ตัวสุดท้ายใครมา
ความจริง
real แต่ว่าความจริงโอ้โห ไม่ถูก อ่าเมื่อกี้นี้ B คืออะไร B คืออะไรนะ B คือบอกอย่าไปเอามันอย่าไปเอามัน R ก็คือ R คือ รู้นะรู้รู้รู้ R รู้ ท่านฟังมานะรู้คืออะไรเขามีภาษาภาษาไทยว่าไงนะรู้อะไรก็ไม่สู้ แสดงว่า knowledge สำคัญสุด ความรู้วันนี้ท่านไม่มีหรอกนี้ท่านจะมารู้เรื่องอะไรวันนี้ หรือท่านมาตั้งแต่เก้ามาตั้งแต่เก้าโมงใช่ไหมพอเที่ยงเสร็จปุ๊บก็เป็นไงเหมือนเดิม ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะขอเลยนะฮะ R คือ รู้รู้อะไรไม่สู้รู้วิชาแล้วที่ดีกว่ารู้วิชาคืออะไร รู้อะไรก็ไม่สู้ รู้ รู้จัก โอ้ยมีญาติ เขาขายรถเขาขายรถหนูเคยได้ยินไหมอ่ะเขาชื่อว่าอาเก๋ง อาเก๋งอาเก๋งคือใครอาเก๋งคือเขาขายเบนซ์ขายรถเบนซ์ทองหล่อพี่ไหมครับอาเก๋งเบนซ์ทองหล่อที่ท่านตายหาไปแล้วคือคนที่รู้จักตายหาหมดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคนนะแล้วสรุปอาเก๋งบอกว่าอยากจะมีความรู้อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะรวยต้องมีกฎ C C คือ connection connection แปลว่ารู้อะไร รู้จักรู้อะไร ก็ไม่สู้รู้วิชารู้วิชาก็ไม่สู้รู้จัก แต่ที่ดีที่สุดก็คืออะไรรู้อะไรก็ไม่สู้ ฮะรู้งี้อ่าบอกมาเลยรู้งี้นะรู้งี้นะกูไม่รับโทรศัพท์หรอกรู้งี้นะกูไม่โอนหรอกรู้งี้นะกูอยู่เฉยแต่เรารู้ไม่รู้ไงเราเลยลำบาก พัดจ๋า ไอ้พัด เราดู สรุปรู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้นะไม่ไม่นะรู้งี้นะไม่คบมึงหรอกรู้งี้นะกูไม่เอามึงหรอกรู้งี้นะไม่ไม่ยุ่งกับมึง แต่รู้อย่างนี้เราน่าจะคบกันมานานแล้วนะครับ โอเคผมไม่พัดนะครับน่ารักมาก พอเหนื่อยเว้ย
ขอเสียงปรบมือให้อเอหน่อยครับ สนุกกันไหมครับ สนุกกันไหมครับ อเอครับ ขอขอขอไมค์เลยแล้วกัน ผมขึ้นไมค์เลยแล้วกัน ก็เป็นงานเสวนาที่สนุกนะครับ คาดว่าไม่น่ามีใครง่วงเนาะไหนใครสนุกบ้างครับ ขอยกมือหน่อย ขอส่งเสียงหน่อยครับ โอเค สุดยอดมากจริงอเอไหนขอโชว์ท่า ขอโชว์ท่า signature หน่อยครับ
สามสองหนึ่ง
Respect ท่า signature นะครับ เพิ่งออกรายการสรยุทธ์เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ก็เนื่องจากเวลาเราค่อนข้างจะเหลือน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอแชร์ประสบแชร์ประสบการณ์เล็กน้อยแล้วเรายังมีสสอีกสามท่าน
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า